รู้เปล่าว่า Gen Z อ่ะทำเงินได้น้อยกว่า Gen Y ตอนที่อายุเท่ากันซะอีก
ไม่จริง เขาบอก Gen Z ทำรายได้มากกว่า Gen Y ตอนอายุเท่ากัน ที่สำคัญนะ มากกว่า Baby Boomer ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่เลยข้าวแกงผลสำรวจของ TransUnion เขาสำรวจผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกา สอง กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่ม Gen Z ที่อายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ปีเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยต่อปีเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์ กลุ่ม Gen Y ที่มีอายุเท่ากันก็คือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ปีเนี่ยเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกเลยว่ามีรายได้อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อปีเนี่ยเห็นไหมรายได้ Gen Y มากกว่าให้เห็นนี่รวมเงินเฟ้อให้ด้วยแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมธเขามีผลสำรวจอีกตัวหนึ่งนะจาก Spensea อ่ะเขาบอกว่า Gen Z ที่อายุเฉลี่ย ยี่สิบห้า ปีในอเมริกา มีรายได้ครัวเรือนต่อปีอ่ะมากกว่า สี่หมื่น ดอลลาร์นะ แล้วก็มากกว่า Gen Y ตอนอายุเท่ากันด้วย ไม่ใช่แค่นั้นนะ อีก หก ปีข้างหน้าเขาบอก Gen Z อ่ะจะมีการใช้จ่ายเติบโตสูงสุดด้วย
อยากจะพูดถึงอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือหนี้รู้ป่าวว่าจากเครดิตบูโรเนี่ยเขาบอกเลยว่ากลุ่ม Gen Z อ่ะมีสัดส่วนหนี้ต่อรายได้อ่ะอยู่ที่ สิบหกจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ และ Gen Y เท่าไหร่รู้ไหม สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าเห็นเห็น
อ่ะ ยอมแพ้ก็ได้ ก็หนี้เยอะกว่าจริงๆอ่ะ
อ้าวยอมง่ายๆอย่างนี้ได้ไงยังไม่จบแค่นั้นเขาบอกเลยว่า Gen Z อ่ะมีบัตรเครดิตมากกว่า Gen Y ตอนอายุเท่ากันเรื่องนี้บอกอะไรรู้ไหมบอกว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Gen Z อ่ะมีบัตรเครดิตอย่างน้อยหนึ่งใบเพื่อใช้จ่ายทั่วไปในขณะที่ Gen Y อ่ะมีแค่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่มีบัตรเครดิตแปลว่าหนี้เราน้อยกว่าเห็นเห็น
พี่เมธนั่นมัน สิบ ปีที่แล้วค่ะ ตอนนี้เขาอยู่ในยุค cashless ใครๆก็ใช้บัตรเครดิตใช่ไหมล่ะ แล้วแถมถ้าใช้บัตรเครดิตนะ ถ้าใช้เป็นก็ยังมีสภาพคล่องเพิ่มด้วย และกลุ่ม Gen Z จำนวนมากนะ เขายังถึงวัยทำงานตอนปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย ซึ่งเป็นปีอะไรคะ เป็นปีที่เงินเฟ้อขึ้นสูงที่สุด เนี่ย ถ้าเงินเฟ้อค่าใช้จ่ายเพิ่มจะใช้เงินมากขึ้นก็ไม่แปลกหรอก
โอเคโอเคพอเข้าใจแล้วล่ะว่าจะ Gen ไหนอ่ะจะ Gen Y Gen Z อ่ะก็มีปัญหาเรื่องเงินทองกันทั้งนั้นดังนั้นไม่ว่าจะ Gen อะไรคุณก็ต้องใช้เงินอย่างระมัดระวังจัดการเงินให้ดี
ถ้างั้น Gen Y ก็เข้าใจ Gen Z หน่อย